สวัสดีครับพบกับผมปรีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinWinPool ครับวันนี้มีเคล็ดลับดีๆมาฝากครับสำหรับช่วงที่ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับหลายบ้านนะครับเตรียมจัดมุมสวยๆไว้ในบ้านครับ คนที่มีสระว่ายน้ำอยู่แล้วก็ดีครับก็ปรับปรุงสระว่ายน้ำนะครับอุปกรณ์ต่างๆให้พร้อมใช้ครับในปีใหม่จะได้เล่นน้ำกันนะครับจะได้ปาร์ตี้ริมสระว่ายน้ำกันอย่างสนุกสนานครับสำหรับคนมีสระว่ายน้ำ นะครับ แต่สำหรับคนที่ยังไม่มีสระว่ายน้ำหรือมีสระว่ายน้ำแล้วอยากมีอีกสักมุมหนึ่งเพิ่มเติมในบ้านครับ เป็นมุมที่มีครับ water descent แบบนี้ครับเป็น ม่านน้ำตกสวยๆ ม่านน้ำตกอ่ามันจะมีแบบที่มีไฟด้วยแล้วก็ไม่มีไฟด้วย ผมว่าถ้าซื้อทั้งทีแล้วเนี่ยนะครับเราเลือกแบบที่มีไฟแบบนี้ก็จะสวยนะครับถ้าเราไม่ต้องการไฟก็ไม่ใช้ก็ได้นะครับ เป็นจะเป็นม่านน้ำตกที่จัดอยู่ในชุดโชว์นี้นะครับ มีสามไซส์ด้วยกันนะครับ มีไซส์ นะครับไซส์ใหญ่ไซส์กลางแล้วก็ไซส์เล็กครับตัวนี้ อ่าเดี๋ยวผมจะ ลองวัดให้ดูเลยนะครับตัวนี้หน้ากว้าง ประมาณเก้าสิบเซนนะครับตัวนี้ ส่วนอีกตัวนะครับ ประมาณหกสิบเซน ครับส่วนตัวเล็กสุด ประมาณสามสิบเซนนะครับ เราจัดเรียงแบบนี้ครับเดี๋ยวผมจะเปิด test ให้ดูนะครับพร้อมใช้รีโมทคอนโทรลไฟนะครับ แอล อี ดี สวยๆให้ดูเลยนะครับ ตัวนี้ ถ้าเราจะทำแบบขนาดแบบตัวอย่างที่โชว์อยู่ในออฟฟิศสำนักงานของพวกเรานี้ก็ได้ครับกระทัดรัดดีนะครับความสูงนะครับของตัวแผ่นหินตัวนี้ประมาณสัก เมตร สิบห้านะครับโดยประมาณ หรือเมตรยี่สิบก็ได้นะ อันนี้ประมาณเมตรสิบ นะครับ แล้วก็ตัวบอที่เก็บน้ำนะครับเราจะทำเท่านี้หรือใหญ่กว่านี้นิดนึงก็ได้ครับอันนี้ มันถูกออกแบบมาเพื่อที่จะให้โชว์ในออฟฟิศได้นะครับมันก็อาจจะกระทัดรัดไปนิดนึงอาจจะเล็กไปนิดนึงนะครับจะใหญ่กว่านี้นิดนิดนึงก็ได้ให้เก็บน้ำได้เยอะขึ้นครับ นะครับตัวนี้ผมทำตัวนี้ออกแบบมาให้ตัวนี้สูงประมาณสัก เอ่อสี่สิบห้าเซนห้าสิบเซนนะครับโดยประมาณ ความยาวก็ หนึ่งร้อยสิบนะครับหนึ่งร้อยสิบเซนความกว้างก็ประมาณ ตัวนี้ประมาณสัก หกสิบเซนนะครับจะทำเท่านี้ก็ได้หรือใหญ่กว่านี้นิดนึงก็ได้นะครับ เดี๋ยวเสร็จจากนี้ครับผมจะเปิด test อุปกรณ์ให้ดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังว่า พอเราทำเป็นหน้าตาแบบอย่างนี้ครับ ก่อมาแบบนี้เรียบร้อยนะครับปูด้วยหินหรือจะแบบไหนก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ที่เราชอบเลยนะครับเป็นหินเทียมเป็นหินอะไรก็แล้วแต่นะ มันจะต้องมีตัว control ครับมีปั๊มครับตัวที่อยู่ข้างหลังครับแล้วก็ตัวรีโมทคอนโทรลที่เป็น RGB ครับเดี๋ยวตามผมมาดูด้านหลังได้เลยครับ โอเคตัวสำคัญเลยนะครับเราก็จะมีปั๊มในชุดนี้ถ้าเป็นใช้สามม่านแบบนี้ครับเก้าสิบเซนหกสิบเซนแล้วก็สามสิบเซนเรียงกันแบบนี้ผมให้ใช้ปั๊มนะครับสองตัวครับ ทำงานร่วมกันนะครับเป็นปั๊มที่มี timer ในตัวนะครับในชุดนี้ หรือถ้าเรา จะทำเองนะครับก็ใช้ปั๊มแบบอื่นก็ได้แต่ถ้าให้เป็นเซตแบบนี้นะครับที่เราทำไว้เนี่ยจะพอดีพอดีน้ำจะไม่แรงจนเลยล้นออกไปนะครับอันนี้ออกแบบมา ให้ได้ม่านน้ำตกที่สวยนะครับพอดีเลยนะครับตัวนี้เป็น Emaux ครับโมเดลนะครับ เอ เอ็ม ยู ศูนย์ สอง ศูนย์ ที พี ครับเป็นโมเดลเดียวกันนะครับตัวนี้สามารถตั้ง timer ได้ในตัวครับ ตัวนี้ นี่คือด้านดูดครับดูดมาจากบ่อ อันนี้ด้านจ่ายครับจ่ายมารวมกันนะครับปั๊มสองตัวให้ทำงานพร้อมกันครับมี ball valve แยกครับ ตัวนี้ม่านด้านล่างครับตัวนี้ม่านตัวกลาง ตัวนี้ม่านด้านบนครับเราสามารถปรับ flow rate นะครับให้น้ำ balance flow ได้สวยๆครับในชุดนี้เรามีตัว เบรกเกอร์ครับ main ไฟ และก็มีหัวใจหลักในการ control แสงนะครับของไฟ RGB สวยๆครับนี่คือตัว Water Descent แอล อี ดี Control Box ครับของ Emaux ครับตัวนี้นะ สามารถคุมม่านน้ำตกได้นะครับแสงไฟนะครับที่ใช้ไม่เกินหกสิบวัตต์นะครับตัวนี้กินกระแสน้อยด้วยนะครับ ตัวนี้คือตู้ control ครับเดี๋ยวผมจะเปิด run ระบบเลยนะครับแล้วก็ test ไฟแสงไฟให้ด้วยนะครับเปิดก็ง่ายๆเท่านั้นเองครับกดปุ่มนะครับตัว on นะครับปั๊มก็จะทำงานเลยนะครับ ครับปั๊มสองตัวทำงานเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันส่วนไฟ จะ control ด้วยด้วยรีโมทตัวนี้ครับเดี๋ยว control ให้ดูด้านหน้าครับเอาละครับ หลังจากที่เราเปิดปั๊มเสร็จเรียบร้อยครับเรามาดูความสวยงามครับของนะครับม่านน้ำตกสวยๆแบบนี้ครับพอเราปรับ balance flow ด้วย ball valve ดีๆแล้วครับม่านมันก็จะออกมาสวยๆแบบนี้ครับ นะพร้อมกันนี้ครับ เราจะได้แสงนะครับของไฟ RGB สวยๆแบบนี้ครับ อันนี้คือในตอนกลางวันที่เรา test ถ้าเป็นตอนกลางคืนครับเราจะได้มุมมุมหนึ่งของบ้านครับที่มีม่านน้ำตกสวยๆครับเวลาค่ำคืนนี่คือความสุดยอดมากเราจะจัดปาร์ตี้เราจะนั่งชมวิวนะครับในบรรยากาศนะครับปีใหม่นี่สุดยอดมากครับ ผมจะลอง test ให้ดูครับอันนี้เป็นแสงแสงเดียวครับเป็นแสง blue เวลาที่เราจะนะครับเลื่อนฟังก์ชันของการ control ก็กดรีโมทที่ตัว M บวกครับ step มันก็จะ next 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 ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะวนกลับมานะครับผมจะกด นะครับให้ดูครับ ดูไปเรื่อยๆเลยนะครับ อันนี้คือสีเขียวครับ อันนี้คือสีฟ้าครับ อันนี้ชมพูครับสวยงามมากครับ อันนี้ออกสี ส้มๆนะครับอันนี้เป็นโหมดกระพริบครับ อันนี้แล้วโหมดตัวนี้เป็นโหมด auto ครับคือเปลี่ยน ปล่อยให้มันเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ มีหลายเฉดนะครับ สวยงามมากเปลี่ยนสีแบบเร็วเปลี่ยนสีแบบช้าสามารถ control ได้ตามใจชอบครับที่รีโมทตัวนี้ครับนี่คือตัวอย่างครับ water descent ตัวม่านน้ำตกนะครับที่เราจัดเรียงเป็นเซตครับ ม่านขนาด เก้าสิบ เซน หกสิบ เซน แล้วก็ สามสิบ เซนครับจัดเรียงแบบนี้ใช้ปั๊มนะครับ สองตัวครับในชุดนี้นะครับแล้วก็ตัวตู้ control RGB ครับถ้าสนใจงานคุณภาพแบบนี้ครับจัดเป็นเซตให้แบบนี้นะครับ อย่าลืมติดต่อที่ทีมงานฝ่ายขายของ WinWinPool ได้ครับเราสามารถจัดทำได้ชุดแบบนี้ครับ ไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ครับสามารถจะส่งได้นะครับต้องสั่งจองก่อนนะครับถ้าใครสนใจนะครับยังทันนะครับในช่วงปีใหม่แบบนี้ครับก็อย่าลืมโทรเข้ามาสอบถามนะครับตามช่องทางการติดต่อนะครับหลังนะครับวิดีโอนี้นะครับด้านท้ายครับสำหรับผมพิชาวันนี้ครับต้องจากลาไปก่อนสวัสดีครับ